ปัญหาถูก copy ผลงานจากเจ้าของสิทธิ์ทั่วโลก ไม่ว่าผลงานนั้นจะเป็นอะไร ถ้าหากเจ้าของสิทธิ์ถูก copy ไปก็คงจะไม่ชอบใจเป็นแน่ หลักการที่หลายคนไม่รู้เรื่องการให้ความคุ้มครองทางด้านทรัพย์สินทางปัญญา จะให้ความคุ้มครองเฉพาะประเทศที่ได้ยื่นขอความคุ้มครองไว้เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าประเทศไหนเจ้าของสิทธิ์ไม่ได้ไปยื่นขอความคุ้มครองไว้ และที่นั่นมีการ copy หรือการละเมิดสิทธิ์เกิดขึ้น เจ้าของสิทธิ์ก็จะไม่สามารถฟ้องร้องหรือเรียกร้องค่าเสียหายใดๆได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในฐานะของเจ้าของสิทธิ์ ถ้าหากว่าคิดหรือสร้างสรรค์ผลงานใดๆขึ้นมา โดยเฉพาะผลิตสินค้าขึ้นมา ให้รีบคาดการณ์หรือประเมินไว้ก่อนเลยค่ะว่า ที่ใดบ้างหรือประเทศใดบ้างที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา เมื่อเลือกได้แล้วก็ปักหมุดไปเลยค่ะ ว่าเราจะต้องไปยื่นขอความคุ้มครองที่ประเทศนั้นๆด้วย อย่ามัวคิดช้าจนเกินไปนะคะ เพราะว่าความคุ้มครองก็มีกำหนดเวลาค่ะ ภายใน สิบสอง เดือน หรือว่า หนึ่ง ปี จะต้องรีบไปยื่นขอความคุ้มครองที่ประเทศกลุ่มเป้าหมาย ถ้าเกินกำหนดก็เสียสิทธิ์ไปเช่นเดียวกันค่ะ และถ้าเป็นแบบนั้นแล้ว เกิดการละเมิดหรือเกิดการ copy ผลงานหรือสินค้าของเราที่ประเทศนั้นๆ ก็อาจจะเกิดความเสียหายที่ประเมินไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าหากว่าคิดอะไรได้ ให้คาดการณ์และประเมินตลาดไปด้วยเลย ว่าเราจะส่งสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราไปขายที่ใดบ้าง และให้รีบมาขอรับความคุ้มครองเอาไว้ก่อนเลยนะคะ